กระเถิบขึ้นมาชิดโต๊ะหน่อยลูก
ครับ จานชิดโต๊ะหนะฮะ
ตากระเถิบขึ้นมาชิดโต๊ะแล้วหน่อยลูก
ชิ้นในเลยพี่
ได้เลย
ครับ อ๋อ
ถามเพื่อนเราถามเพื่อนนี่เพื่อน
นึกว่ามาแล้ว
เพื่อนเร็วรถเข้าสยามนะ โอเคพอนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำหน่อยค่ะแนะนำตัว
ครับ สวัสดีครับ ผมบาสนะครับ THISCITY ครับผม
เออ
ผมตา THISCITY ครับ
เป็นยังไงวันนี้มางานของร่วมแคมเปญ
MayDayDealAlert นะครับผมของ
ครับ
SiAM CENTER นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งครับผม เพราะว่างานนี้ลดสูงสุด 80% เลยนะครับ แล้วก็จัดตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาถึงวันที่ 5 พฤษภาครับ ใครที่ชอบช้อปปิ้ง สามารถเดินเข้ามาที่ SiAM CENTER ได้เลยนะครับผม
มีแบบเล็งๆไว้แล้วยังว่าแบบ
โหย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวฮะ
เยอะแยะไปหมด
<laughs> ใช่ เยอะแยะไปหมดกลัวจะช็อปแหลกนะฮะ
มีเล็งแบบ item ไหนไหมแบบเสื้อรองเท้าหรืออะไรแบบนี้
โอ้จริง ๆ ก็พวกเราก็ชอบแฟชั่นกันอยู่แล้วครับผมก็ เหมาะสมทุกอย่างเลย ก็แล้วแต่ว่าจะหยิบชิ้นไหนมานะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเดินดูเหมือนกัน
อืม
เพราะว่า ลด 80% ก็คือของ ขาย
เออ
ลดเยอะมาก
อ่าลาตาคะมีเล็งแบบอะไรไว้บ้างไหม
จริงๆก็ชอบหลายๆอย่างเลยนะครับก็เป็นคนชอบแฟชั่นเหมือนกันกับบาสก็แน่นอนครับ
ต้องไปเดินดู ต้องไปเดินดู
เออ มันเยอะมากอะแบรนด์มันเยอะมากเลยครับ
มันเยอะมาก ใช่ แล้วก็จะมีกิจกรรมด้วยนะฮะไอ้ทุบค้อน
อ่า
ใช่
อ่า
สูสีฮะ ได้9เหมือนกันเลย ตอนจบนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นดู ว่าจะได้มากกว่าพวกเราหรือเปล่านะครับ
ครับ ลองเลยลองเลย
<laughs> ลองเลย
เรียกได้ว่า5 วันนี้ก็คือถ้าแบบว่างปุ๊บก็คือจะแบบแวบมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ถ้ามีเวลานะฮะ แวะมาแน่นอนครับผม
อ่างั้นให้
พลาดไม่ได้
น้องพึ่งฝากอันนี้ของ SiAM CENTER กับแฟนๆเรา
ครับผมก็ เชิญชวนทุกคนนะครับ มาช้อปปิ้งที่ SiAM CENTER นะครับ งาน MayDayDealAlert นะครับ ก็ลดถึงสูงสุดถึง 80% นะครับผม แล้วก็โอ้แบรนด์มากมายนะฮะยังไงสายช้อปปิ้งก็ต้องมาแน่นอนครับ
ใช่ใช่ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5พฤษภาคมนะครับ
ถูกครับผม
อ่าโอเคค่ะอ่ามาถึงวงเราบ้าง
ครับ
มาแล
เป็นยัง้ไง
ว
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลา
ถึงเวลาแล้วอยากรู้ว่าที่มาที่ไปรวมตัวได้ไง
โอ้ที่มาที่ไปเริ่มจันเล่าจะเล่าตั้งแต่แรกดีฮะ
แล้ว ผม
นานไหมอ่ะ
อ่า
เราหยอกหยอก
อาจจะมีเวลาสัก30ชั่วโมงไหมฮะ
เฮ้ย30 ชั่วโมงมันเกินวันหนึ่งแล้ว
อ่า
ก็จริงๆแล้วก็คือมีงานครับเป็น private party
Private Party
เป็นงานของผมเองที่จัดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ น้องมากับพี่บุรินทร์ครับในคืนนั้น
ใช่ ในคืนนั้น
แล้วก็
ในคืนนั้น
มันดูแปลกๆ
<laughs> ไปดู section ที่ว่าพี่จ๊ะเอ้ยพี่ตะ5 4 3 2ไปดู section ที่พี่ตะทำขึ้นมาคือจะเป็นแบบดนตรีแบบ
เข้มข้น
จ๋าๆเลยเข้มข้น experience จริงๆอะไรเงี้ยเราก็อยากไปดูไปศึกษาแล้วก็ได้เจอกัน
ครับ ครับ
มันก็เลย spark เลยว่าแบบเราต้องมาเป็นดูโอกัน
spark คือ
ตอนแรกยังไม่รู้จักกันเลยใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ได้ยินน้องครับเรียกว่า ad-lib หรือว่าแบบ ร้องเสียงออกมานิดหน่อยอ่ะ
เนี่ย
เรารู้สึกว่าคนเนี้ย คือเป็นสิ่งที่เราตามหาแล้วล่ะ
โอ
โอ้โห
้
ขนาดนั้นเลยนะขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
เออ
เสียงที่ตามหา
ใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆแล้วคือผมเป็นคนชอบMJ หรือ Michael Jackson ครับ
เหมือนกันครับ
ก็ แล้วน้องคือ ad-lib แล้วมีความละม้ายคล้ายคลึงกับเขาซึ่ง ไม่ค่อยเจอง่ายๆในประเทศไทยอะไรเงี้ย
บาสยังไงพี่เขาชมมาขนาดนั้น
ขอบคุณครับ ก็จริงๆแล้วผมก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่าแบบ วันนั้นมันเป็นจอยกัน
ครับ
เราก็ร้องขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วพี่เขาก็มองว่าทำไมเสียงแบบ มีความละไมคล้ายคลึงก็เลยถามเนี่ยแล้วก็ถามไถ่กันแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ วันนั้นจานบอกว่าเอ้ย ผมอยากทำเพลงให้ ก็เลยแบบได้คุยกันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็เลยทำวงด้วยกัน
แล้วชื่อที่มาของวงคือมาจากอะไร
THISCITY เอาจริงๆแล้ว THISCITY คือเมืองนะฮะแล้วก็ผมกับจานเป็นคนเชียงใหม่
อัน ครับ
ก็คือคนเมือง
ครับ
ทีนี้อยากได้คำว่าเมือง ก็เลยเอา city
อ๋อ
ก็เลย คิดว่าอยากจะชวนทุกคนนะมาที่เมืองนี้เพราะว่า
ใช่ใช่
ผมอยากทำดนตรีแบบหลากหลายไม่ได้แค่แนวใดแนวหนึ่งเราอยากทำให้มันเหมาะสมกับ
ครับ
mood ของทุกๆเพลงแล้วเราเลือกที่จะจับวางดนตรีเพลงนี้กับเนื้อหาแบบนี้คือเราไม่ได้ fix ครับก็เลยคิดว่าอยากจะชวนทุกคนมาที่ THISCITY เมืองนี้มา ลองดูว่าแบบมันมีรสชาติอะไรบ้างอยู่ในเมืองนี้ครับผม
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้คนเมืองฮะเริ่มจากคนเมืองเลยฮะ
เออคนเมืองเหมือนกัน
คนเมืองเหมือนกันครับ
ถ้าหลายแนวอย่างนี้เดี๋ยวอีกหน่อยมันต้องฟอนป่ะตอนย้อน
โอ้ย
เออเออ
ต้องตอนย้อนแล้วค่ะ
รอดูฮะเพราะว่าผมไม่ปิดกั้นเรื่องดนตรีผม
เออโอเค
ใช่ใช่
ถ้าอยากที่จะทำถ้าสมมติว่าขายกับจานคุยกันผ่านก็คือเราทำอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะก็ถึง
อะไรนะครับ
แบบ เออ
ก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับ
คำเมือง ก็ไม่ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะฮะ
นะครับ
อ่ะถามพี่ตาหน่อยครับกับซิงเกิลแรกมันแบบที่มาที่ไปในการที่เราเลือกอันนี้มาเป็นซิงเกิลแรกของเราทั้งคู่
คือในความรู้สึกของผมคือCity Lights เนี่ยครับมันเริ่มมาจาก เรียกว่ายังไงดี มันตรงกับคอนเซปต์แล้วกันที่เราวางเอาไว้
ครับ
คือจริงๆแล้วตอนเนี้ยคือเราก็มีเพลงในสต็อกค่อนข้างเยอะแต่คิดว่าการ
ใช่ครับ
present วงนะครับ เข้มข้นที่สุดและเป็นภาพลักษณ์ของวงมากที่สุดคือเพลงนี้เรา
เพลงนี้
ก็เลยตัดสินใจว่าเป็นซิงเกิลนี้ครับ
สำหรับเพลงเนี้ย
ใช่
City Light มันเป็นแนวเพลงแบบไหน
สำหรับผมคือ retro soul นะครับ แล้วก็มีความ modern
นี่ neo soul
neo soul มีความผสมของ funky ของดิสโก้
ดิสโก้
อืม
เราก็พยายามทำให้ของง่าย เอ้ย ของยากทำให้ง่ายลง
ให้ง่ายคือ
ใช่
ครับครับ
ก็คือเข้าโทนป๊อปเข้าไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้จะเป็นคือมีหลายอารมณ์ในหนึ่งเพลงครับ
ครับ ใช่
อืม
อืม
พูดถึงตอน process การทำงานของเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็จานจะเป็นคนดูแลเรื่องดนตรีแต่จริง
เออใน part ดนตรีเป็นยังไงบ้าง
คือเราจะแบ่งงานกันก็คือจานจะดูแลดนตรีผมจะเขียนเนื้อแล้วก็ทำเมโลดี้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราด้วยความเป็นวงแล้วเราเป็น
ครับ
THISCITY เราก็จะเอามาวางตรงกลางว่าเฮ้ยอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราก็จะช่วยกันดูครับผม
ก็เพลงนี้เราก็ได้มือเบสจากของJackson 5นะครับแล้วก็เป็นเขาคือเล่นหลายคนครับเจนนิเฟอร์โลเปสแล้วก็ชาลีพุทด้วยแล้วคน mix ก็จะเป็น
แจ็คสันไฟ ใช่
mix mastering ก็จะเป็นคนที่ทำให้จอร์จิเคชิอย่างเงี้ยครับ
เคชีแจ็คสันหวัง
อ่าใช่
บีบีอะไรอย่างงี้ครับ
ครับ
อ่ะพูดถึงเนื้อเพลงหน่อยยังไงแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง
คือสำหรับเพลงแรกในการเขียนของผมอะผมรู้สึกว่าอยากจะชวนทุกคนไม่ว่าจะแบบเจอเรื่องอะไรมา ก็อยากให้ enjoy the night ในวันนี้กับพวกเรา
อืม
THISCITY เราอยากเป็นความสุขให้กับทุกคนในคืนนี้ In the City Life มาสนุกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็จะเนื้อหาก็จะประมาณนี้ คือทุกคนเหมือนเป็นคนสำคัญของเรา ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ว่าจะเจออะไรเดี๋ยว enjoy ไปกับพวกเราครับ ประมาณ
อ่ะเรียกได้ว่าเราปล่อยเพลงมาเนอะกระแสตอบรับแฟนๆก็ค่อนข้างแบบดีเลยทีเดียวแบบ ตารู้สึกยังไงบ้างแบบ
คาดไม่ถึงเหมือนกันนะ
รู้เออรู้สึกดีมากๆเลยครับ
ใช่
เพราะว่าเราก็ มันไม่ค่อยมีแนวดนตรีแบบอย่างนี้แล้วกันที่ผ่านมา และ เราไม่ได้คาดหวังกับมันเลย คือแค่อยากจะนำเสนอความเป็น
ใช่
THISCITY เนี่ยครับ
THISCITY
ให้แฟนๆได้ลองฟังได้ลองสนุกกับมันดู เหมือนที่เราสนุกด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่
แล้วอย่างวันนี้ก็แบบว่าได้มาแบบโปรโมทขึ้นจอที่ SiamCenter เลย
โอ้ ย ขอบคุณทางสยามเซ็นเตอร์นะครับผมที่ขึ้นจอ MV ของพวกเราให้รอบสยามเลยนะครับ สุดยอดมากๆครับผม ขอบคุณนะไม่คิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นจอแบบนี้ฮะ
เออ
ขึ้นถึงวันที่ 14 นะครับผมพฤษภาคมนะครับ
ใช่ครับ
ใครที่แวะเวียนมาที่สยามเซ็นเตอร์ สามารถเดินมาถ่ายจอของพวกเราได้เลยนะ
เรียกได้ว่า 2 อาทิตย์จุกๆไป
โอ้โห
2 อาทิตย์นะฮะ
เลย
เจอกับพวกเราบนจอสยามเซ็นเตอร์นะครับผม
อ่ะเราอาจจะไม่ถามมาเพราะว่าจะเคยชินกับการที่ตัวเองอยู่บนจอ ตารู้สึกยังไงคะ
ก็ไม่ค่อยชินครับ เพราะว่าปกติ จะไม่ค่อยได้แบบเรียกว่าไงออกสื่อหรือว่าออกมาข้างนอก
ขนาดนี้
มากเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสตูดิโอหรือว่าอยู่บนเวทีอะไรอย่างนี้มากกว่า
อย่าว่าแต่จานแล้วผมยังตื่นเต้นเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหได้ขึ้นจอของ SiamCenter ก็รู้สึกว่าแบบวิเศษมากๆเลยครับ
เป็นเกียรติมาก
จะพูดถึง MV
MV
ฮะ
MV ก็มีความแฟนตาซีนิดนึง
ครับ
นะฮะหักมุมไปเยอะเลย นะ
<laughs>
เพราะตอนแรกตอน teaser ผมมีเขี้ยวเนาะ
อ่า
เราหักยังไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแหกโค้งเลย
แต่ว่า teaser อาจจะบอกว่าผมเป็นเจ้าพ่อก็ได้
อ่า
เป็นเจ้าพ่อแวมไพร์ก็ได้
เออ
แล้วแต่คนไปตีความนะคิดแต่จริงๆแล้วตาม story ก็คือเจอแม่บ้านสาว
โอ้
ที่กำลังแบบกำลังหุยทำความสะอาดแล้วก็เหมือนเราโดนต้องมนต์ตั้งแต่เจอ ตอนวินาทีแรกเลยใช่แล้วเราก็แบบเหมือนโดนมนต์สะกดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ เขาเป็นแวมไพร์
เออหักมุมสุดๆไปเลย
ใช่ ก็คือเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องโดนมนต์สะกดแบบนี้แต่ว่าพอรู้อีกทีเขาเนี่ยใช้มนต์ด้วยความเป็นแวมไพร์ของเขาครับ
เห็นบาสบอกว่า MV นางเอก MV เลือกมาเองทำไมถึงเลือกเป็นน้องมิว
ผมรู้สึกว่าอยากจะ เลือกให้เหมาะสมกับ mood MV ที่สุด
อ่า
อยากจะ casting ให้มันเหมาะที่สุดว่าใครที่จะเป็นแวมไพร์ได้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็จริงๆมีหลาย
ครับ
choice มากๆแต่ว่าก็ได้น้องมิมมาเล่นก็ขอบคุณน้องมิมด้วยนะครับผมที่มาเป็นนางเอก MV สุดสวยของเราแวมไพร์สุดสวยมากๆขอบคุณนะครับ
มากครับ
อ่ะถามวันนี้เรียกว่าเป็นแบบออกงานครั้งแรกในนามวงหรือเปล่า
เรียกว่ามาพบปะประชาชน
เออ
<laughs> มา
ถามพี่ตาดีกว่าว่ารู้สึกยังไงแบบว่ามีแฟนๆมารอแบบนี้
อบอุ่นนะ
ต้องถามคนที่ไม่เคยชินดีกว่า
ก็ ไม่ ก็ไม่คิดว่า จะมาถึงจุดนี้ได้ครับ <laughs> ก็
<laughs>
ดีใจมากๆสำหรับเสียงตอบรับนะครับ
ครับผม
ก็จริงๆแล้วก็ เนี่ยครับ THISCITY ครับ
เออ
ครับครับ
ก็มี
ก็
ฝากด้วยฮะ
แต่คนบอกว่าคุณหล่อสมศรีครับคุณบาสเลยนะ
โอ้
เอาจริงนะกินกันไม่ลงจริงนะวงนี้
เอออาจารย์ลูกศิษย์อะเนาะมันกินกันไม่ลง
คือความหล่อมันมากเกินไปแล้วก็ อาจจะโดดเด่นไปทางคนละสไตล์
เราต้องให้คนอื่นบอกว่าบาส
ไม่เพราะว่าคนอื่นไม่บอกเราเลยต้องบอกกันเอง
<laughs> เราชมกันเองทุกวัน
เราชมกันเองจริงๆเราชมกันเองทุกวันนะ
เออ
ให้กำลังใจกันทุกวัน
ครับ
เรียกได้ว่าก็แบบว่าอวยกันเลยนะตอนนี้
อวยกันทุกวันนะบอกเลยครับผมตั้งแต่เจอกันจนถึงวันนี้ยังอวยกันอยู่เลย
ครับ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่ามีเพลงในสต็อกเยอะแปลว่าเราอีกไม่นานเราก็น่าจะแบบซิงสองก็น่าจะตามมาติด
เดี๋ ยวอีกนิดนึงก็ตามมาแน่นอนครับผมแล้วก็บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวฝากไว้ก่อน
เออเออ
ๆร้อยแบบไหนนั่งกะเหลี่ยงเหรอ
ก็เดี๋ยวรอดูครับผมรอดู
เออ
THISCITY ก็ตั้งใจทำทุกผลงานอย่างละเอียดออกมาให้ทุกคนอยู่แล้ว
ไม่เพราะว่าเมืองเนี่ยพอรอบเนี้ยเมืองมีไฟใช่ป่ะเราจะต้องมีอะไรมีถนน
เดี๋ยวมีเดี๋ยวรอดูนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะเพิ่งออก
เออ
ซิงเกิลแรกมาเอง
เออโอเคงั้นให้ฝากเพลงกับแฟนๆแล้วก็ฝากMayday ของ SiamCenter
โอเค งั้นฝากเพลงก่อนแล้วกันนะครับผมฝาก
ครับ
City Lights นะครับผมจาก THISCITY นะครับผมในค่าย One Love นะครับ
ครับ
ก็ นะฮะลองกดฟังดูนะฮะ
ใช่ใช่ก็
แนวใหม่แนวใหม่อ้าวลองกดดูทุกสตรีมมิ่งนะ
ทุก streaming platform
ครับเราก็ตั้งใจกันมากนะครับก็
ครับผมนะฮะ ครับผม
เป็นแนวที่ อยากให้ทุกคนลองฟังแล้วกัน
ครับผมลองเข้ามาชิมกันดูนะครับถ้าชื่นชอบก็ขอบคุณ
อ่า
มีเสียงกระซิบบอกว่าติดอันดับหนึ่งไอจูนเมื่อวานนี้
มากครับ อ๋อติดอันดับหนึ่งใน iTunes นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับแฟนๆสำหรับ การตอบรับที่ดีมากๆขนาดนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะไปติดอยู่อันดับหนึ่งของ iTunes ด้วยนี่ขอบคุณทุกคนเลยฮะขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณครับ
เออความเมืองมันต้องขอบคุณแบบคำเมืองปา
ขอบคุณจันนักนะครับขอบคุณจันนักครับ
เอาฝากเมเดย์ค่ะแคมเปญ1-5นี้
ครับผม ก็ นี่นะครับ MayDayDealAlert นะครับผมใครที่เดินมาที่สยามแล้วต้องการเป็นสายช้อปปิ้งนะฮะบอกเลยว่า
ครับ อ่า
MayDayDealAlert นี่ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนวันที่1ถึงวันที่5พฤษภาคมนะครับมาได้เลย
ลดตั้ง 80%นะ
ลด 80% เลยนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นสายช็อปต้องมาแล้วนะครับฝาก SiamCenter ด้วยนะครับแล้วก็ฝากจอด้วย
อ่า
มาถ่ายรูปนะกับจอของพวกเรานะ
ให้แท็กไปหาเราได้เลยใช่ไหม
แท็กมาได้เลยครับ
แท็กมาเลยแท็ก
โอ
เดี๋ยว
มาเลยครับ
เค
ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
คัรับทุกคนนะครับ
บ insert แอคแอคฮะแอคแอค
ต้องมีท่าวง ไม่ได้ แปลกกู มีท่าวงปะมีท่าวงไหม
ยังเลย
มีท่าวงไหม
ยังเลย
ฟอนมาเลยติดฟอนมาเลยติดเล็บมาเลย กล้องสีแดงหน่อยจ้า ไหน ส่วนที่คุณส่งข้าวของเขาเป็นคนสวยเหรอคะแบบตรงไหน
ครับ
เราต้องสอนจานเราด้วยนะในการอินเสิร์ต
อะ เวลา insert เหรอ สองนิ้วไปเลยจานคิดอะไรไม่ออกสองนิ้วไปก่อน
ซ้อนซ้อน
คิดอะไรไม่ออก bye bye ก่อน bye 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 bye
บาย
bye bye
บา ย